ย้อนเส้นทางความสำเร็จเนื่องในวันที่ 8 สิงหาคม ครบรอบ 7 ปีเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ที่มี 4 สาว ลิซ่า โรเซ่ เจนนี่ จีซู ศิลปินสาวมากความสามารถที่พลิกวงการเพลงเคป๊อปและอุตสาหกรรมทั่วโลก เวียนมาบรรจบวันที่ 8 สิงหาคม หากย้อนไปเมื่อปี 2016 คือวันแรกที่ 4 สาว ลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่ เดบิวต์ในฐานะวง BLACKPINK จนณวินาทีกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลระดับโลก และปี 2023 ย่างเข้าสู่การครบรอบ 7 ปีและวันหมดสัญญากับทางค่าย YG Entertainment Who's That Girl ย้อนไปเมื่อพฤษภาคม 2012 YG Entertainment ค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีได้ปล่อยคลิปปริศนา Who's That Girl เผยให้เห็นภาพของเด็กสาวผมดำไว้หน้าม้า อายุ 16 ปีกำลังซ้อมเต้นอยู่โดยไม่ได้ระบุชื่อ หรือเชื้อชาติแต่หลายๆ คนไปขุดจนทราบว่าเธอคือสาวไทย ลิซ่า ต่อมาในปีสิงหาคม ทาง YG ได้ปล่อยคลิปหนึ่งในเด็กฝึก เจนนี่ หญิงสาวผู้มีความสามารถในการแรป ร้องนำ ปรากฏการณ์แรก วินาทีที่สร้างเสียงฮือฮาสุดๆ วันที่ 6 กรกฎาคม 2016 คลิปการซ้อมเต้นของ ลิซ่า ลิซ่า เจนนี่ เจนนี่ จีซู จีซู โรเซ่ โรส ที่เต้นโคเวอร์เพลง Bitch Better Than Money ของริฮานน่าได้กลายเป็นไวรัลดัง BLACKPINK เดบิวต์วันที่ 8 สิงหาคม 2016 YG ได้เดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปในรอบ 7 ปีชื่อ BLACKPINK มีสมาชิกทั้งหมด 4 คนพร้อมปล่อยอัลบั้มแรก Square One กับซิงเกิลเพลง Whistle ต่อมายกขึ้นอันดับหนึ่งบน Gaon Digital Chart และอีกหนึ่งซิงเกิลที่สร้างปรากฏการณ์ไม่แพ้กัน Boombayah กลายเป็นเพลงแรกที่ติดอันดับหนึ่งบน Billboard World Digital Song Chart ประกับศิลปินระดับโลก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพลงของ BLACKPINK ได้รับความสนใจในวงการเคป๊อปเป็นอย่างมาก กระทั่งเมื่อปี 2018 เพลง DDU Do DDU Do ได้ขึ้นแท่นอันดับที่ 55 บนบิลบอร์ดชาร์ต 100 และกลายเป็นกระแสดังยิ่งกว่าเดิม พร้อมกับการก้าวเข้าสู่วงการเพลงระดับโลก จนในปี 2018 ได้ร่วมงานกับดัวลิป้านักร้องชาวอังกฤษในเพลง Kiss and Make Up และกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีโคเชลล่า 2019 เทศกาลดนตรีระดับโลก และตามมาด้วยเพลงที่ร่วมร้องกับนักร้องชาวอเมริกัน อาทิ ปี 2020 ร่วมงานกับเลดี้กาก้าผ่านเพลง Sour Candy และปี 2020 ร่วมงานกับเซเลน่าโกเมสผ่านเพลง Ice Cream จนทุกวันนี้ BLACKPINK in Your Area ขยายพื้นที่ไปรอบโลก ปล่อยอัลบั้มพลิกวงการอีกครั้ง ห่างไปแรมปีกลับมาสร้างตำนานด้วยการปล่อยอัลบั้ม Born Pink และปล่อยซิงเกิลแรกชื่อ Pink Venom ในวันที่ 19 สิงหาคม 2022 ก่อนจะตามด้วยเพลง Shut Down ในวันที่ 16 กันยายน 2022 โดยอัลบั้มนี้มีทั้งหมด 8 เพลงได้แก่ Pink Venom Shut Down Typa Girl Yeah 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 Hard to Love The Happy Girl Tully และ Ready for Love ตอกย้ำความนิยมด้วยการจัด World Tour BLACKPINK Born Pink World Tour เริ่มที่เมืองโซลประเทศเกาหลีเป็นที่แรกในวันที่ 15-16 ตุลาคม 2022 ก่อนจะประกาศ World Tour รอบโลก ยาวจนถึงเดือนมิถุนายน 2023 จัด World Tour รอบ Encore ทรงอิทธิพลระดับโลกไม่เกินจริง ตาราง World Tour รอบแรกยังไม่ทันหมด เตรียมจัด Encore ตามคำเรียกร้องของเหล่า Blink โดนล่าสุดเตรียมลุยเมืองไทยเป็นประเทศแรกในวันที่ 27 วันที่ 28 พฤษภาคม 2023 K-POP วงแรกที่ขึ้น headline งานโคอาเชลล่า BLACKPINK ได้เป็นหนึ่งใน headline ของงานเทศกาลดนตรีระดับโลกโคอาเชลล่า 2023 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 14-16 เมษายน และ 21-23 เมษายน จัดแสดงที่ Empire Polo Club เมืองอินดิโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา จนเกิดปรากฏการณ์พิงเชลล่ากวาดเรียบทุกวงการ กวาดเรียบเกือบทุกแบรนด์ดัง และมีผลงานแน่นตลอดปี รวมถึงผลงานเพลงที่ได้รับความนิยม มียอดวิวเพลงระดับทะลุ100 ล้าน แบบไม่มีพัก